มันเป็นเลขลาง
โอ
โอ้
งวดนี้กับ้ฝันเห็นพระที่บัดนี้
อ่ะ
สองแปดเจ็ดเขาสองตัวคือแปดเจ็ด
เออ
บัตรบัตรไปซื้อซื้อตัวได้ไหม
ซื้อศูนย์เก้าแปดเจ็ดบ่
มาแต่ใส่แล้วแม่ศูนย์เก้านี่
เอากับพ่อใหญ่หนูเด็ฝันว่าผัวเก่าขึ้นมานั่นดิ
โอ
อ้าว
เราได้
้
เบิ้ล
เจ็ดสิบปีเราเกิดพศเก้าเก้าอ่ะ
โอ
โอ้เรา
ก็ออก
้
เราคือว่าสิสิมาเบิ้ลสองเทีย
เบิ้ลสองเทีย
เอาจักแล้วอ่ะ
เออ เออ
<laughs> อ่ะ
ยังไงเราคือมาเบิ้ลสองเทียบัดนี้คือยังไงเขาไปเอาศูนย์เก่า
เอาเอาพ่อไหวแม่อันอายุอายุกับนั่นมันเคยออกใส่กันสันสันฝันมันกับื
อ ม
เป็นมาเป็นปีแล้ว
โอ้แม่แม่ยา
เออ
เออ
ที่ฝันตั้งลักษณะนี้
กันลักษณะขึ้นมาจังสี่พ่อสอเกิดกับอัน อันนี้ออกกอกใส่กันเป๊ะ
พ่อสอเกิด
อืม
เลย
พ่อสอเกิดตัวใดก่อนพ่อสอเกิด
พ่อสอเกิดเก้าเก้า
เก้าเก้า
เราได้เจ็ดสิบปี
โอ้เอาศูนย์เอาเอา
อืม
เออศูนย์กับเก้าใส่กันเลย
เอาศูนย์ เอาศูนย์ลงมาใส่ดึงมาใส่กับปีเกิด
อ่ะ
โอ
กับบัดพ่อสอ้เกิด
กับพ่อสอเกิด
เห็นพ่อฤทธิ์ประสัน
เออ
พ่อฤทธิ์เกิดพ่อสอเก้าสาม
เออ
เราได้ เจ็ดสิบสี่ปี
เออ
อ่า
มันออกสี่สามเห็นป่ะสนะ
เออ
อื
มันก็ออกมักลักษณะมากเพราะว่าถือย้อนหลายแล้ววันต่อ
ม
โอ้ขั้นฝันนี่ต้องเอาปีเกิดกับอายุ
ไป เออปัจจุบันมาฝันว่า
มาใส่กัน
มา มามักจังสิ
เออ
อ่า
จักพ่อไหวมามักว่ามักจังสันจังสี่จัง
อ่า
เออ
สี่เออสื่อใส่เลย
โอ้ที่เป็นลักษณะนี้วะเถอะ
ที่เป็นลักษณะนี้
อื
อืมอืมก็เลยว่าเอาศูนย์เก้ามาใส่ประเทศมันเอาอายุอายุเจ็ดสิบปีคือ
ม
เออ
เอาเอาตัว
อืม
เอาเจ็ดเอาตัวท้ายตัวท้ายตัวนั่นก็ไปตัวท้ายตัวนั่น
ท้าย มาใส่ปีเอ่อตัวท้ายตัวนั้นมาใส่ปีเกิดตัว
อืม
เออ
ท้าย
ก็คือพอรีดนั่นละเกิดอันพศเก้าสาม
อ่า
เออ
อ่า
แล้วได้เจ็ดสิบสี่
เออ
อ่า
ก็เอาสี่กับสามใส่กันมันออกสี่สามมันเห็นบ่
เออโอ้
อื
โอ้ยพอไว้ก็ได้
เอาบาทนี่
ม
ว่ามันจื้อแล้วติ
ฟังคักๆเด้อครับเอฟซีครับผมเพราะว่าของแม่ยัด
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิซ่อมให้เจ้าของถ้ากูฝันว่าเฮียนผู้ใดเอาบุญมึงกูสิโยนหนักเลย
โอ้โห
โอ้
เออถ้าถ้าเอาบุญถ้าถ้ามาลักษณะมาเกียร์เห็นว่ามันออกเก้าสี่มันออกกัน
อืม เออ
<laughs> มาเกียร์มันออกมันบ่ออกคือเก่าเด้
อ่า
เออ
มันมามาต่างมาอยู่เลยพอไหว
อืม
โอ
อืม้
อืม
มาต่างมาอยู่
อืมอืมอืม
จังพอไหวแบกศาสตร์มาให้นั่นซึ่ง
อืม
เออ
กันแล้ว
อืม
อืม
มันก็ออกหกสามพอไหว
เออ
อืม
แบกศาสตร์มาออกอายุของพ่อไว้เลย
เออว่านี่ตั้งไปนี่
ตั้งแล้ว
ครับผม
อืมเออ
เจ้ ตั้งแล้วกันอันนั้นฝันที่แรกกันฝันขึ้นที่แรกเลยเด้
เออฝันไว้จังไหนไหม
อ่า
ฝันว่าพระยางออกมาจากกัน
อืม
ศาลาไหม
อ๋อ
มาแล้วมันเดินเป็นเป็นเป็นวงกลมไว้
อ๋อย่างเป็นวงกลม
อ่า
เออย่างเป็นวงกลมแล้วก็จอดหยุดหยุดไว้ซุ่มหนึ่งบัดซุ่มหนึ่งมาอีก
จะ โอ้ อ๋อ
กับว่ายางเป็นวงกลมคือกัน
อ๋อ
กับมื้อจุดที่สอง ซุ่มหมู่ที่สามกับมาเอียย่างเป็นวงกลมคือกัน หยุดยี่กัน
อยู่ด้วยกัน
เออมันสิศูนย์สามเอียงสันเด
โอ้ศูนย์สามเจ็ดทำไมไหม
บาดนี้ฉันฉันเลยบาดนี้บาดนี้ผู้อยู่กลางนี่ซื้อว่า
อ่ะ
ซื้อว่าวิไสว่าซั่น
เออ
อ่ะ
ฉันก็เลยตีศูนย์ สามศูนย์
อืม
ศูนย์สามศูนย์
เออบาดนี้ก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิง
อืม
แต่ว่าเขาเอาใบตองกล้วยมาให้ไหม
เอ้า
มันสิมีเก่าเด้
เออ
เออ
โอ
มัน้สิมีเก่า
มันบ่แม่นศูนย์มาทุกตัวมันสิเป็นศูนย์อันหนึ่งแล้วก็เป็นสามอันหนึ่ง
เออ เออสิเป็นเก้าเออมันลักเป็นลักษณะนั้นจะได้ฝันนะ
แล้วก็เป็นเก้าอันหนึ่ง โอ้
อืม
โอ้เข้าใจแล้วความฝันของแม่หยัดบาดนี่
โอ้
ต้องซอเด้
บาดนี้นะ
ฮะ
บาดนี้เสียงเลขอันนกห้องอันโตโตโตนกห้องเนาะ
เออ เอ้ามีนกมาห้องอีก
เอานอนอยู่นี่แต่จากหัวยังทั่วบอกว่าสิบอกพ่อไหวตัวมือนั่น
โอ
อ่า
้
นกห้องแหม่
นกห้อง
เออ
เอาความฝันก่อน
อ่ะ
เออ
บาดนี้บ้านบาดนี้ก็เลยเสียงเสียงเลขเสียงโตนกห้องกันหน้าว่าสั่นเมื่อคืนนี่ บาดนี้จังไดจังฝันไว้อีนางแซกล่ะฝันว่ามันขาไก่ตัดหัวตัดหางมันเอามาให้
โอ
เอ้า
้
แต่ว่าที่ถืออีกอยู่ได้ขันฝันว่าคนเอาของคือ
งวดนี้เจ้ โอ้
งวดงวดก็งวดว่าหันกับฝันว่าเขาเจ้ายังมาให้ก็ถือ
อืม
เออคันฝันว่ามีคนเอาของมาให้นี่ถือกันที่เลย
เออถือ บ่ตัวนึงกับตัวนึง
อืม อืม อืม
บาดเนียนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ก็เลยฝัน
อ่ะ
ฝันเสียงเลขตัวนกห้องอะล่ะก็เลยฝันว่าอีหลานั่นขาไก่แล้วตัดหัว
อ่ะ
เออ
ตัดขาตัดนั่นออกเอาแตะตูมันมาให้
อ่ะ
เอา
อืม
แสดงว่า บัดนี้ลูกสาวนั่นเห็นฝันเห็นมันมันเป็นสาม
เออ
อันก็เลยตีเก้าศูนย์สามที่จัดหนักตัวนี้ล่ะ
โอ้ จัดหนัก
อืม
เก้าศูนย์สาม
อืม
โอ
เอา
้
เอาบ่แมนบ่แมนสามสาม
วังหันออกสามศูนย์เก้า
สามเออสามสามเก้าศูนย์บ่แมนเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออ
ศูนย์เก้าสามสะดวก
โอ
โอ้ศูนย์เก้าสาม
้ อ่า
เออ
อืมสิจัดหนักตัวนี้
เออสิจัดหนักตัวนี้เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเลขก็ได้กิ่งก็ได้เก้ากับสองได้งวดนี้
เอ
เออ
ว่างหัน
อ
อ
ได้หกกับเจ็ดื
ม
อ่า
มันไปออกลาง
เออ
เนี่ยสิจัดหนักตัวนี้ละนี่
เออ
โอ้ปัดโทษชอบเลยจังมันมันมันเอามาให้เอาเมพะนะเอาไก่ติดขาไก่มาให้ไหม
โอ้
อ่า
ขาไก่มาให้ตัวหนึ่ง
อืม
อื
อืม
ม
ฉันเด้บาดนี้บาดนี้บาดนี้กันอันอันเลขความฝันนี่เนาะ
เออ
อ่า
บาดนี้ จังใดจังนอนอยู่นี่ไม่พอไหว
อ่า
มา มานอนตอนไหนแม่
นอนตอนก็ยังไม่เว้นยังสี่ล่ะ
โอ้นอนเล่นอยู่นี่บ่
นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
อ่า
ฝันอีกบ่
บ่ฝันแล้วนกล่ะมาห้อง
อืม โอ
ว้าว้
ปินจะซื้ออยู่เขาสั่งใส่หาซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เออ
เออ
ห้องหกตัวพุ่นเนาะ
โอ้
บ้านนี้มาห้องทางนี้เห็น สี
นก
่ โอ้เออสี่เก้าสี่พะนะมันว่า
เออ
สี่แปดเจ็ดพะนะ
เอา
เอาไม่ใช่ตัวเก่าไหม
จักแล้วบัดนี้เอ้า กูก็คือบ่นอนอยู่นี่ตลอดจนนกคือบ่เคยห้องจักเที่ยบัด
เอามานอนอยู่นี่จะเป็นจักปีแล้ววะติ
เออจังว่าจักปีแล้วบัดมันห้องมันห้องอยู่ทางนี้ประมาณสิบเที่ยพุ่นนี่พ่อไหว
โอ้
มาห้องอยู่นี่สองเที่ยสามเที่ยก็เลยบินหนี
บ่สังเกตติที่แรกมันห้อง
เฮ้ยบ่แล้ว
โอ้
ได้ยินตั้งแต่เที่ยว่าโอ้ยเฮาถามเฮาก็อยู่นำตัวนกหลายๆจังซั่นเฮา บอกขอเลขน้ำนกเลยที่เฒ่าเฮาเคยถึกย้อนหลานได้เพิ่นว่า
เออ
ก็บ่เคยอยากเที่ยบ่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 เคยว่าสิขอจักเที่ยอันนั้นนอนเล่นนอนไปนำว่าจังใดจังมันห้อง
เออ
มันห้องแกล้งห้องข่าวแม่พ่อย
โอ
อื้ม
สี่เก้าสี่
อืม
สี่แปดเจ็ดพะนะ
โอ้สี่
สี่
เออสี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
เก้าสี่
เออ สี่แปดเจ็ด
สี่ แปดเจ็ด
สี
เออ่
แปดเจ็ด
น่ะ
อ้าว
เป็นแต่อยากเป็นแต่เงินบ่
เอา นกห้อง
อ่ะ
เอออันคลิปเอ้ย
บอกฮอดรางวัลที่หนึ่งบาทนี่ อืม
บาดบ่มันห้องมันห้องเทียเดียวมันหนีก็ให้ห้องอยู่นี่ว่ามันเป็นสิบเทียบัด้มาห้องอยู่นี่สองเทียสามเทีย
โอ มันห้อง ห้องอ้อมอยู่นี่บ่ยอมหนีเลย
โตโต เออตัว โตงามๆดอกอันนกตัวน้อยๆเสียงดัง
เออ
จังไดยังว่าสี่เก้าสี่
อืม
สี่แปดเจ็ดตัวนี้แม่เอา
โอ
<laughs>
้
หาในเด้อหาในเด้อคัน
โอ
เออ
คัน้คันพวกหาได้ปั่นน้ำแน่
อืม
โอ้ตัวนี้วะติ
จ้า
อืม
แต่ว่าสั่งลูกชายกรุงเทพผู้ใดได้จะเบื่อฟันมันดิ
โอ้
โอ้
โทรสั่งแล้ว
สั่งลาลามคันมึงเห็นเลขตัวนี้เอาไว้ในคันพ่อสุดใหญ่ก็เอาสุดเบิดเลยนะ
อ
โอื
ม้
มันมันแปลกนะ
เออมาห้องคักปานนี้วะติ
เออมันห้องคักปานนี่
อื ม
อืม
ก็เกิดมาว่านั่นจากเทียเอาไว้ก็มี
เออ
มือได้ละ
อืม
มือ จัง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 ห้องจังมือนี่ก็โทรไปหาพ่อไว้น่ะ
เออ
พ่อไว้ไว้พ่อไว้เฮ็ดคลิปอยู่ไหม
โอ้อืมตอนนั้นบ่ได้นั่นกำลังเฮ็ดคลิปอยู่พอดี
อืม
เออ
ก็เลยบ่ได้คุยกัน
อืม
ก็เลยว่าถามพ่อไว้แปลกแปลกว่าพ่อไว้สนอกวาน้
อืม อืม โอ ครับผม
อืม
เออ
เออแต่ว่าเลขความฝันที่ตีเอานี่คือศูนย์เก้าสาม
ตัวนี้นะเอาตัวนี้นะ เออศูนย์เก้าสามเลย
เออแต่ว่านกมาห้องบอกนี่ หกตัว
เออ
จักสีละวันที่เท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
จักแล้วจังว่าจังว่าบอกลูกหาหาคันพ่อเอาเลยสนอก
เออ เออก็สิเป็นรางวัลที่หนึ่งกันตัว
จักมันสิเป็นรางวัลใดแล้ว
มัน เออ
เพราะเทียนว่าเจ้าของถือว่าหันไปของเขาเป็นศูนย์ของเจ้าของเป็นเดือนสอ้ง
โอ โอ
อืม้
พอเสียงก็ได้
อ่อน
อืม
รางตะวันอยู่รางวัลที่หาได้บ่ไหว
อืม
เฮ้ยจันเนาะ
เสียงนกร้อง
มันมันเป็นแต่เงินดิมันเบามันเบาแก่เบาขาวให้
เออ เออ
ได้ยินชัดเจนได้ติมา
ได้ยินชัดเจนแล้ว
เออ
ลุกขึ้นมาจดไว้บ่แม่ให้ยังไง
เฮ้ยบ่คันคันของมูนี่คอยจำดีดี
โอ้
<laughs> บ่ต้องเขียนยากเด้
เออ
อืมบ่ต้องเขียน
เออ
เออ
บ่ต้องเขียนบ่ต้องนั่นเลย
อ่า อ่า
โอ้ยมันนั่นดีเนี่ยเอาห้อง
อะไรวะ
อ่า
ห้องห้องอยู่ต้นนี่ละพ่อ
เอาแม่
เอาเถอะ
ยกไข่แน่แม่อืม
ห้องห้องอยู่ต้นนี่ล่ะ
อืม
โอ้ยนอนอยู่มันก็แปลกตัวเนาะ
อืม
สี่เก้าสี่
อืม
เออ
สี่แปดเจ็ด
โอ
วัดนี่
เออ
้
อืมบอกคักป่านนี้บ่ได้ยินสิจังไดบ่ติ
ป้าติโต
อ่ะ
เออจังว่าเอามันเป็นจังไดจังว่าถามปึกพอ
อืม
สาวบ่ไหวลองมือกันน้า
เออ
อ่าพี่น้องเนาะ
ว้ายบ่ได้แปลยากแล้วแม่มันบอกตรงป่านนี้เนาะ
อ่า
นั่นแล้ว
อื
มาสิมาแปลมันหยังเงินนำมันหมดแล้วมีเท่าใด
ม
เออเอา
ก็หาเอาตัว
ตัวนั้นก็บ่ให้ในเราตัวเลยเก่งว่าหันว่าหันกับเขาตัวนึงอยู่เด้
เอ้า เลขเก่งตัวใดแม่
เก้าสอง
เอา เลขเก่งเก้าสอง
อืม
มีสองตัว
ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นอยากบ่มันติดมันติดตลอดได้พอไหว
โอ้
ถ้าเพิ่นพูดจากวิ่งจากหยังหั่นนะ
เอาเอาเขียนลงให้
แท็กซี่ก็ได้
อันนี้เป็นเลขเก่งเด้อครับเด้อ
เลขเก่งเออเก้าสองนั่น
อ่า
เก้าสองเม็ดเดียว
อ่า
เม็ดเดียว
เอ่อมีบทมีรางครับ เอฟ ซีครับผม
วังหันมันหกเจ็ดเดมันเข่ามันเออมันอันนี้มันเข่ามันเข่าทั้งบนทั้งล่างไปทั้งบนทั้ง
อ่ะ เออ เออ
อื
ล่างนี่
ครับผม
ม
เพื่อเผลอสองเนี่ยอาจจะไปล่าง
โอ
อ่า
ก็ได้
้
วังหันกับเจ็ดเจ็ดเออตัวอยู่นี่ไปล่าง
อืม เออครับอืม
เออล่างเทียมาไปทั้งสองตัวตัวนึงอยู่บนตัวนึงอยู่ล่างนี่อันเลขสูตรนี่
เออ เลขสูตรนี่เอ่ออันนี้เป็นเลขเก่งเลขสูตรของเพิ่นครับ
จ้ะ เลขเจงเลขสูตร
อ่าได้สองตัวคือเก้าสองนะครับเนาะนั่นก็ใกล้เคียงกับเก้าสามมันละ
อืม
อ่าเก้าสองเก้าสามนะครับเนาะอ่าส่วนหกตัวนกมาร้องว่าอย่างไรก่อนแม่
สี่เก้าเจ็ด
เฮ้ยแม่เอาไหมดู
เอา สี่เก้าสี่
เออ
สี่แปดเจ็ดสนุก
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับผมชัดเจนนะครับเนาะเอฟ
<laughs> อ่า
ซี ครับผม
อืม
อืม
อ่า โศกหมานำด้วยนะ
อ่
โอ้
ครับ
า
ยนอนอยู่ซื่อๆนอนแล้วมัน
เด้อเอฟ ซี ครับผม
อ่าเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม
เอ้า เพิ่นสิอยากให้กูถูกรางวัลใหญ่บ่
<laughs>